เรื่องของสถานการณ์ไทยกัมพูชาตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆหลังจากเมื่อวานมีการออกมาเปิดว่าทหารกัมพูชาแอบลอบมาวางระเบิดแล้วทหารไทยเราเหยียบดีว่าระเบิดทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพไม่งั้นเสียขาที่แปดไป
ครับ ก็นั่นน่ะสิ
ล่าสุดเอาอีกแล้วค่ะถืออาวุธครบมือมาเผชิญหน้าบริเวณรั้วลวดหนามกับทหารไทยของเรามีคลิปเป็นหลักฐานด้วยค่ะ
ហើយបើសួរថាបើមិនមានមូលហេតុអីបានត្រូវមក
เนี่ยค่ะอันนี้สดๆร้อนๆเมื่อวานเลยนะคะเพราะว่าขึ้นวันที่ไว้วันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายน
เนี่ยฮะ ครับ
นี่คือแนวชายแดนไทยกัมพูชาแถวแถวปราสาทคณาก็คือพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ของเราเนี่ยทหารกัมพูชาเนี่ยถืออาวุธครบมือแล้วหันปลายปากกระบอกปืนเนี่ยมาฝั่งทหารไทยของเราแล้วก็เผชิญหน้ากันเกือบจะประชิดแล้วอะค่ะ
ครับ เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นทุกวันคุณผู้ชมครับ และคนก็เลยถามว่าสันติภาพที่เราไปเจรจาที่มาเลเซียมันอยู่ตรงไหนอะฮะ
ใช่เขาละเมิดอยู่ทุกวันเลยนะคะเอาอย่างล่าสุดอันนี้เนี่ยคือเรียกว่าเขามาประชิดแนวรั้วเลยนะคะใกล้ๆปราสาทคณาอ้างว่าทหารไทยของเราเป็นฝ่ายรุกล้ำแต่จริงๆไม่ใช่ค่ะยืนยันจุดนี้คืออำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ค่ะซึ่งฝั่งกัมพูชาก็ไปพาเจ้าหน้าที่ระดับหัวหน้ามาเคลียร์และอย่างที่บอกนะคะว่าเขาก็ถือปืน
ครับ ครับ
อาร์ พี จี หันปลายปากกระบอกปืนมาที่ทหารไทยของเราจนฝั่งทหารของเราต้องสั่งให้หยุดพฤติกรรมและบอกให้ถอยไปไปดูคลิปช่วงนี้กันต่อค่ะ
เข้ามาทำไม ดูก็ดูไป อย่าเข้ามาใกล้ลวดหนามผม ผมไม่ได้ขยับแนวผมอยู่ที่เดิม ดูซิอยู่ที่เดิมไหมถามหน่อยเราคุยกันแล้วทางนู้นก็คุยกันแล้วว่าอยู่ใครอยู่มัน อยู่ที่เดิม ผมก็จะไม่ให้ลูกน้องผมเข้าไปเข้าใจไหม
นี่
คือต้องบอกคุณผู้ชมเลยฮะว่าต้องเข้มงวดมากนะในช่วงนี้
ค่ะ ค่ะ ก็ต้องตะโกนอธิบายแบบนี้ใช่ไหมคะสุดท้ายเลยนะคะต่างฝ่ายก็เลยยอมนะคะว่าก็ถอยร่นกลับไปอยู่ในจุดเดิมของตัวเองนะคะแล้วก็ทหารไทยเราก็ย้ำว่าอย่าเข้ามาบริเวณนี้อีกและอย่าถือปืน
ครับ ครับ
อาร์ พี จี เข้ามาที่จุดนี้อีกนะคะที่สุดก็คลี่คลายลงไป
ก่อนหน้านี้แม่ทัพภาคที่สองลงพื้นที่คุณผู้ชมครับกำชับกำลังพลเลยต้องตรวจตาเข้มงวดเกี่ยวกับเส้นทางต่างๆในการลาดตระเวนคำถามที่ตามมาก็คือว่าเอ๊ะทำไมเราต้องเข้มงวดขนาดนี้นะครับเนื่องจากว่า เราไม่ต้องการให้ทหารกัมพูชาเนี่ยเข้ามาประชิดแนวลวดหนาม
ค่ะ
เสี่ยงต่อการถูกลอบวางทุ่นระเบิดอย่างเช่นในพื้นที่ก่อนหน้านี้ก็คือพื้นที่เขาพระวิหารกันทรลักษณ์ศรีสะเกษนะครับทหารไทยนำคณะ เอ โอ ที ลงพื้นที่ไปตรวจสอบทุ่นระเบิดใหม่สี่ลูกที่ถูกลอบวางเอาไว้ในเส้นทางที่ทหารไทยปฏิบัติกิจก็คือไปลาดตระเวนเป็นประจำคุณผู้ชมครับจนทำให้ทหารไทยเกือบจะเสียขาที่แปดพันตรีพดุงเดชพ่อค้าช้างครับรองผู้บังคับการกองพันทหารราบที่สิบสองกองกำลังสุรนารีท่านเล่าให้ฟังบอกยี่สิบตุลาคมตัวเขาเองและกำลังพลรวมเจ็ดนายเข้าพื้นที่ไปเดินลาดตระเวนครับเนื่องจากมีรายงานว่ากัมพูชาลอบเข้ามาในพื้นที่ ระหว่างที่พวกเขากำลังเดินไป
มันจะมีเหตุการณ์ที่ ทหารกัมพูชาเนี่ย
มีหนึ่งในกำลังพลเหยียบถูกระเบิดที่วางไว้
ตะโกนด่าฝ่ายเราอยู่ที่แนวลวดหนามซึ่งแน่นอนครับผมเข้าใจ
เสียงเนี่ยเขาบอกได้ยินชัดเจนเลยว่าเสียงมาดังกรึบ
แต่มี ลูกน้องแล้วก็เจ้าหน้าที่
กรึบนี่ก็คือเหยียบไปแล้วนะครับ
บางส่วนของกอง
ค่ะ
แล้วมันก็มีกลิ่นดินปืน
ร้อยที่ ฟังฟังเข้าใจครับ
แต่ที่รอดมาได้เพราะว่า
เพราะนั้น ในวันที่ยี่สิบก็คือ
ทุ่นมันไม่ทำงานครับ
แล้วจริงๆมันมีควันพุ่งขึ้นมาแล้วนะคะ
วันที่เกิดเรื่องครับก็คือ
ครับ
นี่ถ้าเกิดว่ามันทำงานปกตินี่ก็แปลว่าเราสูญเสียอีกนะคะ
ผู้บังคับกองพันท่านนี้แล้วครับแล้วก็มี มีผู้กำผู้บังคับกองพัน
เป็นขาที่แปดนะเอาลองฟังท่าน
ใช่ค่ะ
มีผมแล้วก็มีน้องก็พลลาดพลลาดตระเวนนำคนแรกเนี่ยเขาก็เดินผ่านไปเขาก็พูดง่ายคือเขาก้าวข้ามทุ่นทุ่นนี้ครับแล้วก็
เล่าครับ
คนที่สองครับน้องผบร้อยครับคนที่สองก็คือเหยียบโดยเท้าซ้ายครับตอนเหยียบเนี่ยมันจะมีเสียงดังปุ๊ แล้วก็จะเป็นเสียงแล้วเราก็จะมีควันขึ้นมาแล้วก็ได้กลิ่นเหมือนดินปืนครับ เพราะนั้นอพอได้กลิ่นดินปืนนะทุกคนก็ แน่ใจแล้วว่าเหยียบระเบิดแน่นอนครับก็เลยถอนตัวกลับออกมาเพราะนั้นเนี่ยนอกจากนัดที่เหยียบแล้วไม่แตกนัดนั้นนะ ในคลัสเตอร์เดียวกันก็จะมีทุ่นเพิ่มอีกสองทุ่น มีทุ่นเพิ่มอีกสองทุ่น แล้วก็อีกจุดหนึ่งห้าสิบเมตรถัดจากนั้นเนี่ยก็จะพบอีกหนึ่งทุ่นครับรวมเป็นสี่ทุ่นในพื้นที่นี้ครับ
สี่ทุ่นค่ะแล้วคิดดูนะว่าพ่อแม่ลูกเมียทหารเจ็ดนายที่รอดจากเหตุการณ์นี้มามาฟังจะรู้สึกยังไงแล้วก็สี่ทุ่นที่ว่าก็เอามาตั้งให้ดูบนโต๊ะแบบนี้เลยนะคะพอรอดมาได้เนี่ยทีมก็ถอนกำลังแล้วประสานฐานช่างไปเก็บกู้ใช่ไหมคะปรากฏว่าให้ดูชัดๆก็คือทุ่นระเบิดสี่ลูกที่เอามาให้คณะ
ครับ ครับ ครับ
เอ โอ ที เขาดูเนี่ยมันมีร่องรอยของการหยอดกาวปิดช่องถอดสลักคือเพื่อจะให้ไม่สามารถเก็บกู้หรือปลดชนวนได้ตามปกติหรือ
คือให้กู้ได้ยากขึ้น
ให้ยากขึ้นหรือเสี่ยงไปกว่านั้นก็คือเนี่ยที่หยอดกาวนะคะถ้าฐานช่างเนี่ยพยายามจะดึงสลักเนี่ย
ครับ
มันเสี่ยงเกิดระเบิดคามือได้เลยนะคะ
โอ้โห
พันตรีพดุงเดชบอกว่าแบบนี้มันไม่ใช่การวางเพื่อป้องกันเขตแดนปกติแล้วค่ะแต่เป็นเจตนาจะสังหารทหารไทยของเรา
ซึ่ง
แบบชัดเจน
วันนั้นเนี่ยก่อนหน้าที่
โอ้โหอันนี้เราเจอหนักเลยคุณผู้
ก่อนก่อนหน้าวัน
ใช่ค่ะ
ชมครับอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันคือ
ที่ ยี่สิบตุลาที่ผมไป
กัมพูชาเขาก็เดินเกมตอนนี้ข่าวเฟกนิวก็เยอะ
มันจะมีเหตุการณ์ที่ ทหารกัมพูชา ตะโกนด่าฝ่ายเราที่
ล่าสุดเองก็มีข่าวปล่อยโจมตีฝ่ายไทยนะครับ
ซึ่งแน่นอนครับผมไม่เข้าใจครับ แต่มี
บอกว่าอ้างว่าทหารพรานของไทยเนี่ยไปทำร้ายและก็ขืนใจเป็นแรงงานหญิงชาวกัมพูชาที่เดินทางกลับบ้านในพื้นที่จังหวัดพัตตะบองนะครับรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยของกัมพูชาเนี่ยก็ไปเยี่ยมเหยื่อเป็นผู้หญิงคนดังกล่าวที่โรงพยาบาลและก็สั่งให้สอบสวนเรื่องนี้เพื่อหาหลักฐานและก็ตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์ด้วยเรื่องนี้พอเป็นข่าวเกิดขึ้นนะครับทางฝั่งไทยว่ายังไงโฆษกกองทัพบกออกมาชี้แจงว่าข่าวดังกล่าวเป็นข่าวปลอมนะครับขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อและขอให้ติดตามข่าวสารที่เป็นทางการจากกองทัพบกเท่านั้นครับ
ลูกน้องแล้วก็เจ้าหน้าที่ บางส่วนของร้อยที่
ส่วนฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาไม่หยุดเคลื่อนไหวที่เป็นข่าวไปก่อนหน้านี้ก็คือคัดค้านเรื่องการเปิดด่านชายแดนไทยเนี่ยก็บอกว่าจริงๆเนี่ยไม่ไม่ได้สนใจเรื่องนี้แล้วแล้วก็ไม่เคยขอด้วยนะคะก็ต่อให้ไทยปิดไปอีกร้อยปีกัมพูชาก็ไม่ล่มสลายแล้วก็มีท่าทีตัดหางสิบแปดเฉลยศึกไปแล้ว
ครับ เราจำได้ ใช่จำได้เลย
ค่ะ อ่ะเรื่องนี้ก็ทำให้พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีกลาโหมออกมาสวนกลับนะคะว่าในเมื่อฮุนเซนพูดเองแบบนี้เนี่ยทางรัฐมนตรีกลาโหมเราบอกสบายใจเลยค่ะเราจะได้ไม่ต้องมานั่งคุยเรื่องการเปิดด่านอีกแล้วถูกไหมคะส่วนเฉลยศึกสิบแปดนายก็ยืนยันนะคะว่าจะยังไม่ปล่อยตัวค่ะ
เขายังไม่แสดงอาการสิ้นสุดการเป็นปรปักษ์นะครับเป็นสัญลักษณ์เท่านั้นเองไม่ได้ต่อรองอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ยังไม่คิดที่จะปล่อยเราทำตามกฎหมายอย่างเดียวเราไม่ได้สนใจว่าทางฝ่ายกัมพูชาจะคิดอย่างไรเมื่อทางคุณเซนบอกว่าร้อยปีไม่ต้องเปิดผมก็สบายใจว่าชีวิตนี้ผมคงไม่ต้องคุยกับผมเรื่องเปิดด่านแล้วนะครับขอบคุณนะเขา
ท่านรัฐมนตรีกลาโหมสบายใจพวกเราคนไทยสบายใจไหมคะอันนี้ก็ต้องถามนะคะส่วนประเด็นสิบแปดเฉลยศึกเนี่ยมีนักวิเคราะห์หลายท่านก็มองว่าถึงแม้เราจะไม่ส่งคืนเนี่ยแต่ถ้ามองระยะยาวเนี่ยอาจส่งผลเสียกับไทยมากกว่าส่งผลดีในหลายมิติด้วยกันแต่สำหรับตัวสิบแปดเฉลยศึกคงอุ่นใจมากกว่ากับการที่อยู่ในประเทศไทยแล้วไม่ต้องถูกส่งกลับ
ครับ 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 แล้วไม่ต้องกลับไปที่นู่นถูกไหมฮะขอทำฟันอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคนละหมื่นนะคุณผู้ชม
เราเราไม่ทำให้นะคนละเป็นหมื่น
ครับแต่ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งมันมีกระแสข่าวเกิดขึ้นว่าตอนนี้มีทหารกัมพูชาประมาณสัก สามพัน นายเข้าไปในพื้นที่ก็คือไปอยู่แถวแถวปราสาทตาควายนะครับเรื่องนี้ในรายการเรื่องใหญ่รายวันครับพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์หัวหน้าพรรคเศรษฐกิจให้ความเห็นเหมือนกันบอกว่ากัมพูชาคงจะกลัวว่าไทยจะยึดคืนปราสาทตาควายก็เลยมีการเสริมกำลังครั้งใหญ่ซึ่งทหารกัมพูชาเนี่ยได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ถ้าจำกันได้เนื่องจากว่า จุดสำคัญของเขาเนี่ยเขาอยู่บนเนินสูงข่มหรือว่าเนินสามห้าศูนย์พลเอกรังสีมั่นใจว่าขีดความสามารถของทหารไทยเนี่ยสามารถเอาปราสาทตาควายคืนได้นะครับแม้สถานการณ์ตอนนี้คุณผู้ชมครับที่น่ากังวลก็คือการที่เราจะเข้าไปเนี่ยมันมีทุ่นระเบิดอยู่เป็นจำนวนมากอ่ะลองฟังท่านแสดงความเห็นครับ
ที่มันมันจะช่วยเรากู้ระเบิด
ครับ
มันมันดันวางระเบิดเพิ่มอ่ะแล้วคุณคิดว่าเราจะไป
อืม
ใช้ได้ไงสัญญาสันติภาพตัวเนี้ยอันนี้เรามีสิทธิ์เลยนะ
ครับ
เพราะว่าเรามีสิทธิ์ป้องกันตัวเอง แล้วมันจะต้องรู้ด้วยว่าการที่มันทำกันแบบนี้เราเมื่อข้อตกลงแบบนี้เราก็มีสิทธิ์ที่จะตอบโต้มัน
ในรายการมีการเชิญนาวากาศตรีสิทธาธิวารีมาแสดงความเห็นด้วยนะครับคุณผู้ชมไปฟังเต็มๆได้
เดินเกมแล้วเราถึง
YouTube ข่าวช่องวันเรื่องใหญ่รายวันนะครับ
ค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ และที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ